ไปดูการสำหรับกิจกรรมเนื่องในวันอาภากรนะคะ วันนี้หลายจังหวัดมีการจัดกิจกรรมเริ่มต้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้ทางทัพเรือภาคที่สองได้จัดพิธีวางพวงมาลาและบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันอาภากร เพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณองค์บิดาของทหารเรือไทย พลเรือโทชุตินทรตันธานนท์ค่ะ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์องค์บิดาของทหารเรือไทย และก็บำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน เนื่องในวันอาภากรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีนายไพโรจน์จริตงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนางอัญญานีเพ็งจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องประชาชนทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนร่วมกันวางพวงมาลา ณ บริเวณพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภาเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ บริเวณแหลมสนอ่อนในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ